เหมือนนักดอน
ฮะ
เหมือน
แม็กตูดใหญ่มาก แม็กตูดใหญ่มาก ไปแม็กขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนว่าขึ้นได้กี่ขั้น เดี๋ยวให้ลุงต่ายทำใหม่ กระไดลิงครับ เอาแม็กถ่ายได้กี่ขั้นลูก
แม่ไปที่
บอกลุงต่ายสุดยอดก่อน ลุงต่ายสุดยอดมากครับ ไหน สุดยอดไหมลุงต่ายสุดยอดเลย กระไดสวยมาก <laughs> กระไดลิง
แม่ลองขึ้นไป
กระไดลิงกระไดลิง
เดี๋ยวนะถ่ายรูปแม่
อ๋อแม็กถ่ายได้หรือเปล่าอ่ะ
ถ่ายได้ดิ แม่รักน้องขึ้นสูงมาก
ทำไมคะลูก